สวัสดีครับพบกับผมช่องพายสงสัยอานะครับผมวันนี้ก็ แม่สาวน้อยเริ่มหายป่วยแล้วครับแล้วก็จะเอาหญ้าให้เขากินนะครับ ว่าเขาจะกินไหมนะครับผม ยายทองคำก็ได้กินไปแล้วครับผมในถังเล็กนะครับผมกินไม่หมดนะครับผม อันนี้เราก็จะไปให้แม่สาวน้อยนะครับผม สวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อนเร็ว ก็จะซึมซึมนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นต้นไม้ที่คุณปู่ตัดมาให้กินนะครับผมจะกินแต่ต้นนะครับเห็นแต่ต้นต้นกับเปลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอันนั้นนะครับผม ไม่กินครับ กินดีๆกินดีๆ เก็บ ยายทวดไม่กินนะครับผม ถอยถอย ให้แม่สาวน้อยกินสองถังนะครับผมให้ เขาเลือกกินนะครับจะกินทางไหนเลยนะครับผมตามสบายเขาเลยนะครับผม ยายทองคำก็กินอิ่มแล้วนะครับผม อีกสักครู่แล้วก็จะไปตัดต้นกล้วยให้แกกินนะครับผมจากต้นหนึ่งสองต้นนะครับผม แล้วก็จะย้ายหลักไปหลักนู้นนะครับผมหลัก ข้างนอกหลักตอนค่ำนะครับผมเมื่อวานฝนตกเลยย้าย แกมาอยู่ใน โรงช้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นหลุมที่แกขุดเล่นนะครับ บรรยากาศร้อนมากครับผมวันนี้ อาการดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผม เมื่อวานแม่สาวน้อยนอนตั้งแต่หัวค่ำนะครับผม ยายทองคำก็อยู่นี่แล้วนะครับผม ยายทองคำนะครับ กินเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักครู่เราก็ต้องไปบดยายทองคำนะครับให้ยายทองคำนะครับผมแล้วก็คุณปู่ตอนนี้คือไปตัดต้น ถอดนะครับผมต้นไม้ไปให้แม่สาวน้อยกินตอนค่ำนะครับผม ครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับเพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ